กาญจนบุรี สสส.หนุนมหาวิทยาลัยมหิดลจัดเวทีประชุมเสวนาเชิงปฏิบัติการ เพื่อจัดตั้งสภาลมหายใจกาญจนบุรีครั้งที่สอง พร้อมตั้งโต๊ะแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ลดต้นตอฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่ออากาศดีชีวิตดี เราทุกคนร่วมสร้างได้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเนื่องด้วยมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรี ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส.ดำเนินการนำร่องลดการเผาในที่โล่งเพื่อสุขภาวะที่ดี ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อลดจุดความร้อนที่เกิดจากการเผาในที่โล่ง ในสามพื้นที่ได้แก่ หนึ่ง พื้นที่ป่าอนุรักษ์อำเภอศรีสวัสดิ์ สอง พื้นที่ไร่อ้อยอำเภอไทรโยค และสาม พื้นที่ไร่อ้อยอำเภอบ่อพลอย โดยมีจุดประสงค์หนึ่งเพื่อพัฒนาภาคีเครือข่ายภาคประชาชน เพื่อลดผลกระทบของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ควบคู่กับการขับเคลื่อนเชิงนโยบายโดยภาครัฐและประชาชนในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ในการนี้เพื่อให้โครงการบรรลุเป้าหมายตามกระบวนการ และดำเนินการต่อไปได้ตามวัตถุประสงค์ ทางโครงการจึงได้เรียนเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมถึงภาคประชาชนประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อจัดตั้งสภาลมหายใจกาญจนบุรีครั้งที่สองขึ้น ที่ห้องประชุมจิตเกษม ศูนย์ฝึกอบรมท่าทุ่งนาการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หมู่ที่หนึ่ง ตำบลช่องสะเดา อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีอาจารย์ ดอกเตอร์จุฑามาศแก้วสุข อาจารย์ประจำสาขาวิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม และการจัดการภัยพิบัติ หัวหน้าโครงการ ดอกเตอร์วัชรพงษ์วงเลิศอารักษ์ อาจารย์ประจำวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมและการจัดการภัยพิบัติ ดอกเตอร์ภวินธนาเจริญบุญ อาจารย์ประจำสาขาวิชาบริหารธุรกิจ ดอกเตอร์ถกลวิทยาธนรัตนา อาจารย์ประจำเทคโนโลยีการอาหาร ดอกเตอร์อาจารีแก้วเหล่ายูง รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เอริกาพฤทธิกิตติ อาจารย์ประจำวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมและการจัดการภัยพิบัติ ดอกเตอร์สุพัชชัย ลุจาคม อาจารย์ประจำหลักสูตรบัณฑิตศึกษา ร่วมระดมความคิดเห็น นอกจากนี้ยังมีนายประวุฒิเปรมปี หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ นายชัยวัฒน์คำมี สมาคมการท่องเที่ยวโดยชุมชนจังหวัดกาญจนบุรี นางวันดีเซี่ยงฉิน สมาคมการท่องเที่ยวโดยชุมชนจังหวัดกาญจนบุรี นายวสันต์สุนจิรัตน์ ประธานเครือข่ายทสม.อำเภอเมืองกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเขื่อนท่าทุ่งนา รวมถึงภาครัฐภาคประชาชน และคณะนักวิจัยจากทีม Synergy Climate เข้าร่วม ในการนี้ได้รับเกียรติจากนายวีรศักดิ์โคสุรัตน์ ประธานสภาลมหายใจกทม อดีตสมาชิกวุฒิสภาและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และดอกเตอร์เจน ชาญณรงค์ รองประธานสภาลมหายใจกทม เดินทางมาร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อจัดตั้งสภาลมหายใจกาญจนบุรีครั้งที่สอง เพื่อแบ่งปันประสบการณ์และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ซึ่งจะเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญของการจัดตั้งสภาลมหายใจกาญจนบุรี ทั้งนี้อาจารย์ดอกเตอร์จุฑามาศแก้วสุข หัวหน้าโครงการจัดตั้งสภาลมหายใจกาญจนบุรีกล่าวว่า การประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อจัดตั้งสภาลมหายใจกาญจนบุรี เป็นโครงการปฏิบัติการนำร่อง ลดการเผาในที่โล่งเชิงรุกเพื่อสุขภาวะที่ดี ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ได้รับทุนสนับสนุนการดำเนินงานจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส ให้ดำเนินการส่งเสริมการลดการเผาในภาคเกษตรและภาคป่าไม้ ในระหว่างวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใน สาม พื้นที่ ได้แก่ พื้นที่ป่าอนุรักษ์อำเภอศรีสวัสดิ์ พื้นที่ไร่อ้อยอำเภอไทรโยคและอำเภอบ่อพลอย จากการวิเคราะห์ข้อมูลจุดความร้อน ฮอตสปอต จากดาวเทียมย้อนหลัง สิบ ปี พบว่าทั้งสามพื้นที่เป็นพื้นที่ที่มีการเผาซ้ำซาก จุดประสงค์ของการจัดตั้งสภาลมหายใจกาญจนบุรี เพื่อส่งเสริมสุขภาวะที่ดีให้กับประชาชนในพื้นที่ เผาซ้ำซากในจังหวัดกาญจนบุรี โดยการลดจุดความร้อนที่เกิดจากการเผาในที่โล่งในสามพื้นที่ข้างต้น ด้วยการริเริ่มเครือข่ายสภาลมหายใจ จากการศึกษาความต้องการความพร้อมของพื้นที่ การค้นหาเครือข่าย การวางโครงสร้างบทบาทหน้าที่ และแนวทางในอนาคต มุ่งเน้นกระบวนการทางสังคมที่จะก่อให้เกิดความร่วมมือร่วมใจ ร่วมเป็นภาคี ร่วมกันสร้างการตระหนักรู้และฐานข้อมูลเพื่อไปสู่การแก้ไขปัญหาไปสู่แหล่งกำเนิดที่แท้จริง โดยการจัดตั้งสภาลมหายใจกาญจนบุรี มีวัตถุประสงค์เพื่อลดการเผาในที่โล่ง และปรับปรุงการจัดการกิจกรรมทางการเกษตร ที่ก่อให้เกิดมลพิษโดยเฉพาะไร่อ้อย เพื่อเสริมการแปรรูปวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร โดยสนับสนุนการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีในการแปรรูปวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ให้มีมูลค่าเพิ่ม พัฒนาเครือข่ายชุมชน โรงเรียนและประชาชน เพื่อลดผลกระทบของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ควบคู่กับพัฒนารูปแบบการดำเนินงาน ในการลดการเผาร่วมกันระหว่างประชาชนกับภาครัฐ รวมถึงริเริ่มเครือข่ายสภาลมหายใจกาญจนบุรี ในการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างภาคประชาชน ภาคเอกชน และหน่วยงานราชการในการแก้ไขปัญหามลพิษทางการอากาศ และการเผาในที่โล่ง ซึ่งโครงการนี้มีเป้าหมายเพื่อสร้างรายได้ โดยการแปรรูปวัสดุเหลือใช้ ลดการเผาไหม้แบบเปิด ซึ่งจะช่วยปรับปรุงสุขภาพของประชาชน โดยการลดการสัมผัสกับฝุ่น ส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนเข้าถึงข้อมูลความเข้มข้นของฝุ่น และความเสี่ยงสุขภาพอย่างเท่าเทียมโดยเฉพาะกลุ่มที่เปราะบาง ดำเนินนโยบายอากาศสะอาดอย่างมีประสิทธิภาพ เสริมสร้างการสนับสนุนจากชุมชน ส่งเสริมเครือข่ายที่ร่วมกันแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ ส่งเสริมการดูแลสิ่งแวดล้อมและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประชาชน ที่อาศัยอยู่ในชุมชนต่างๆของจังหวัดกาญจนบุรี
เป็นที่กลางๆที่จะทำให้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ เป็นชาวบ้าน หรือคนที่ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองอยู่ตรงไหนของสมการนี้เนี่ยสามารถเข้ามาร่วมได้ เพราะสภาลมหายใจมันคือการพูดถึงปอดของคน ไม่ว่าท่านจะเป็นตำแหน่งเจ้าหน้าที่ชนิดไหน คนของไทยท่านก็มีปอดทั้งนั้น เพราะนั้นเป็นสภาลมหายใจ สภาลมหายใจเป็น concept ของโลกนะ ไม่ได้เป็น concept ของไทย เป็น concept ที่สภาลมหายใจลอนดอนเกิดก่อนไทยในโลก ประมาณสักหกสิบปีที่แล้ว มีสภาลมหายใจปารีสก็เกิดมาหกสิบปีที่แล้ว พวกนั้น บัดนี้ก็ยังอยู่ แล้วก็ยังเป็นเครือข่ายที่มีทั้งหน่วยงาน บุคคลของรัฐ สถาบันการศึกษา นักวิชาการ ตลอดจนคนสนใจ ชาวบ้านชาวบ้านก็เข้าร่วม เพื่อเขาจะได้มาเท่าทันกับอากาศ คำว่าเท่าทันกับอากาศเนี่ย เพราะว่าไม่ได้ ที่ผ่านมาเนี่ยนะ ในบรรดามลพิษทั้งหมดในโลกเนี่ย มลพิษตัวที่ บริหารยากที่สุดคือมลพิษทางอากาศ เพราะมันไม่สนใจพรมแดนเขตใคร แล้วก็ลมพัดเปลี่ยนทิศทางไปเรื่อยๆ แล้วมันสามารถข้ามทวีปข้ามประเทศไปได้เลย ก็จะเกิดการชี้นิ้วไปหากัน นำมาสู่ความไม่เข้าใจว่าตกลงที่มันเกิดขึ้นกับฉันเนี่ยมันคืออะไร พอผมค่อยๆทำไปผมก็อ่าแปลว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาเจอปัญหานี้มาก่อนแล้ว และเขาก็ยังไม่จบนะ แม้ว่าเขามีพรบอากาศสะอาดของเขาไปแล้วตั้งเป็นสิบสิบปีกันแล้วเขาก็ยังไม่จบ เรากำลังจะมีพรบอากาศสะอาด ดังนั้นตอนนี้ เรื่องใหญ่ที่สุดก็คือตอนกฎหมายออกมาเนี่ยประเทศไทยมักจะเป็นอย่างนี้มีกฎหมายออกมาโดยที่ประชาชนยังไม่ค่อยรู้จักมัน ไม่ใช่ไม่รู้จักกฎหมาย แต่ไม่รู้จักโครงสร้างระบบของระบบนิเวศของมัน ก็จะยังอารมณ์ใช้อารมณ์นำ อารมณ์อย่างแรกก่อนคืออารมณ์เฉย อย่างแรกเลยคือ ไม่รู้ไม่เกี่ยวกับฉัน เอ่อเพราะข่าวคนจะเสพจากข่าวไม่ได้เสพจากจมูก จนภายหลังเนี่ยเริ่มเสพจากจมูกมากขึ้นละ เมื่อก่อนเนี่ย คนกรุงเทพก็ไม่รู้สึกรู้สาอะไรนะ ก็ชินกับมัน หรือว่าถ้าคนอีสานก็เฉยๆ ก็จะเหมือนผมเป็นคนอีสานนะผมคนอุบล เดี๋ยวนี้มาอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี แล้วก็มาเป็นประธานสภาลมหายใจกรุงเทพ เราก็จะเห็นว่าคนส่วนมากเลยคือเฉยๆ เพราะเขาวุ่นวายกับเรื่องทำมาหากิน อ่า ไอ้เรื่องแค่นี้ ถ้าสิ่งที่ได้กลิ่นเข้ามา แปลว่า มันต้องมันจะทำให้ฉันได้เงิน หรือประเทศได้เงิน ฉันก็รับได้ นั่นอย่างแรกก่อนเลย แต่พอภายหลังข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ ข้อมูลทางสุขภาพออกมาว่าเฮ้ยเข้าปอดกันไปเนี่ยไม่ดีนะ ทุกคนก็เริ่มว่าเฮ้ยงั้นเราก็เป็นผู้เสียหายด้วยกันนี่นะแต่มันเฉลี่ยเฉลี่ยกันเนาะพังด้วยกัน แต่ตอนหลังก็ค่อยๆออกมาอีกว่าไม่ไม่นะเด็กเนี่ยพังก่อนใครเลยนะเพราะปอดของเขาอ่อนแอกว่าใครปอดคนแก่ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยนะเขาไม่มีทางเลือกคนพิการเนี่ยเป็นสามอย่างนะแล้วพวกที่สี่ เริ่มอธิบายง่ายขึ้นตอนโควิดมา คนไทยไม่เคยใส่เลยหน้ากากพอโควิดมาเอ๊ะรู้สึก ยอมใส่หน้ากาก แล้วหลังจากนั้นก็เลยรู้ว่าอ๋อพวกอายุเกินพวกหนึ่งพวกมีโรคประจำตัวอีกพวกหนึ่งอ้าว พี เอ็ม สองจุดห้า และมลพิษทางอากาศนะก็ถล่มคนกลุ่มนั้นหนักกว่าใคร เออถ้าอย่างนั้นเราต้องช่วยเขานะเพราะเขาไม่มีทางเลือกเลย ถ้าอาหารเป็นพิษหรือว่าดินเป็นพิษน้ำเป็นพิษเนี่ยยังหลบกันได้แต่อากาศเป็นพิษมันหลบกันไม่ได้ ตัวนั้นก็เลยทำให้คนเริ่มเข้ามาสนใจ มีสามขั้นตอนใจหนึ่ง สนใจให้ได้ก่อน สนใจว่ามันเกี่ยวกับเรานะ สนใจ แต่พอสนใจเฉยๆแล้วมันจะ มันก็จะค่อยๆพาเรา สนใจแล้วมาตั้งถาม แล้วอย่างนั้นล่ะ แล้วอย่างนี้ล่ะ แล้วอย่างนี้ล่ะ ไอ้การไปค้นความรู้จากการถาม ค้นความรู้จากการอ่านก็ดี ก็จะทำให้เราเริ่มเข้าใจ เข้าใจถูกเข้าใจผิดไม่รู้นะ แต่เข้าใจ เข้าใจมากขึ้น พอเข้าใจได้มากขึ้น จึงจะเริ่มตั้งใจ
อ่า
เออแล้วฉันจะทำยังไง
ขออภัยนะครับพี่ๆทุกคน
เป้าประสงค์ของสภาลมหายใจสร้างมาเพื่อให้ได้เข้าสู่สามขั้นตอนนี้ด้วยกัน
ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติกาญจน์ ไหลวาริน